กินไม่ได้ นะ อันนี้เผ็ดนะ อันนี้ปลานี่หนูทานได้ไหมลูก ไม่ได้นะ นี่ละครับ หน้าไก่มันมะม่วงไม่ได้นะลูกโอ้โหมีแต่เผ็ดทั้งนั้นเลยอันนี้ อันนี้ปลา อ๋ออ๋อเดี๋ยวให้ปลา ทานไม่ได้เลยตัวเอง โอ้ยนี่ค่อยมาทำให้มันได้นะลูก
เอาไม่ต้องใส่ปลอกคอด้วยอ่ะ อ่าให้ให้สามคนเลย สามสวย
หน่อยชมหน่อย <laughs> แหมแกล้งถ้าเป็นไม่ได้ยินนะคุณรัตนา <laughs> ก็ขอขอบคุณอาจารย์สุภาพการเที่ยงนะครับที่กรุณานะ มาร่วม งาน อะไรนะอาวุธนะอาวุธคนเล็กประเดี๋ยวประเดี๋ยวได้ขึ้นขึ้นขึ้นมาบนเวทีโชว์ตัวนะฮะอ่ามาโชว์ตัวก่อนนิดนึงเลยฮะคุณอาวุธคุณอาวุธนะมาโชว์ตัวกำลังพลังและมารวมรวมกันทุกครั้งขอบคุณมากครับขอบคุณเชิญนะลงไปฮะ ทานข้าวได้นะ อ่า อุปสรรคขวางหน จากชาติไหนไหน ให้มาเจอเจอ เจอเธอพบกันสุขสมดังรอ
กินไป
ให้
แหมตัวก็ผอม จะได้โตเร็ว
ร้องต่อเลยนะครับ นี่ลอตเตอรี่ที่วันนี้ซื้อมาจาก
ไม่รูปหัวเขาทำไม
รอแบบรอธรรมชาตินะ ข้าวเนี่ยมันชิ้นใหญ่อะแล้วข้าวผัดกิน อ่ะ เมื่อกี้ยังร้องเพลงอยู่แบบแบบลงมากินข้าวแล้ว
เปลี่ยน
อ้าวแมว
เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไงก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่รู้เป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะลองรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยกันละกัน หากไม่รู้เป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
เอ่อ ยังไงก็ต้องรบกวนอาเหลานิดนึงฮะอาเหลาครับ อ่า นะฮะ ก่อนอื่นก็วันนี้ผมก็มีอ๋อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คุณคุณแหม่มพูด ไม่ให้เลือกให้ให้สุ่มจับเอาฮะหนึ่งใบเลือกเอาอะไรครับ เธอขึ้นมาบนนี้หน่อยก็ได้ไอ้เหลาเอ้ย อ่าต่อไปก็เชิญคุณคุณแหม่มนะฮะ อ่าหนึ่งใบ อ่ะคุณแดงนะฮะอ่า อ่าต่อไปก็อ่าคุณลูกจุ๋มไอ้ลูกจิ๋ม <laughs> เออจุ๋มไม่มา ก็โอเคฮะขอบคุณนะครับสี่ท่านที่ช่วยช่วยอ่าคนอื่นลงหมดได้ฮะเหลือแต่คุณ
ลงไม่น่าเสียใจ
อยู่อยู่ไป พระจิตไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณมันหุ่นไล่กา หมดที่รัก ต้องสู้นะคะต้องสู้ ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็แพ้นะต้องสู้ต้องสู้ คุณสักเพลง
ไม่ได้ให้ร้องเพลงร้องเพลงนะ ก็สัมภาษณ์
ที่เราเรายังยังเหลือเงินสำหรับสมาชิกของพวกเราเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล เฉพาะตัวสมาชิกเอง ตอนนี้เรามีเงินเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท คงเหลือไหมคะ คงเหลือไว้นะสำหรับสมาชิกที่น้อยเอารวมกันเลยเหรอคะ
ผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ อะไร กับเธอ ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ คนคนหนึ่ง เล่ลอยส่งไปมา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อ ผู้เธอ แค่เพียงได้สบสายตา จะรู้ว่าฉันรักแมว เดี๋ยวนะขอโทษ
ไป ไม่กลับมาเลยบ้านรวย ถ้าพูดถูกสา ไปให้ราคาไม่กล้าจะทำ วันไหนว่างให้มาบ้านรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ ยังเป็นหนุ่มก็ถึงประจำ บ้านรวย ไป เป็นหนุ่ม
ครับแบบครับ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบสามสองคนเนี่ยเดินเรามาวันนี้มีความสุขไหมได้เจอกัน ที่สุด คุณอาวุธเรียนที่ดุสิตนะครับในปีหนึ่งที่เรียนห้องเดียวกับผมเรียนห้องเดียวกับ เจ้าของบริษัทไอ้ หมูหมูเส้นหมูตุ๋ยเลยนะฮะ ปัจจุบันคุณทำอะไรนะ กุยช่าย
เอ้ยเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก ที่เลี้ยงเด็ก เลี้ยงต้อยอยู่ทุกวันนี้
นี่เชียงดาวครั้งที่แล้วมาแล้วจะเชิญอีกก็ได้ เชิญอยากจะพูดอะไรเชิญก่อนเลยครับ
คราวที่แล้วเขาก็มาแล้วนี่
ใคร ใคร
ไอ้นึก
เฮ้ยนั่นรดน้ำมันรดน้ำไม่ใช่งานสังสรรค์
เออ เออคนละที่แหละ
คุณจะทำผมเขวดิ
ฉันลมทุกยามเย็น พัดลมหนาวมา ฉันมอง นก กลับรัง ดวงใจ ยอดดินสมานยอดรักอะไรโอ้จอมฝันที่ไว้ ลมพัด หาคนงามอย่างฉันไม่มี โอ้
หันมาใกล้ๆ
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเธอรู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมอง เป็นใจ
แค่คุยเป็นเพื่อนกัน ทำเช้า ทำงานไม่ทิ้งกัน ไม่หายไป ถ้ามีข้าวและน้ำนำมาให้ อีกทั้งฟางกองใหญ่ อย่าช้าใหญ่อย่าช้าใหญ่ พูดคุยเพื่อนจ๋า ออกไปทำนาคงเหนื่อยอ่อนเหนื่อยแล้วพักผ่อนก่อนหิวชวนอ่อนใจ ถ้าจะอาบน้ำป้อนข้าว ลำใหญ่ใหญ่ จะสุมไฟกองใหม่
ใครที่รู้ตัวว่าอายุสิบเจ็ดเชิญเลยค่ะ อันนี้หนึ่งที่มาเชิญหนึ่ง นั่งเก้าอี้ค่ะ ไม่เป็นไร
หนุ่มก็ได้หนุ่มๆนะ
เราไปแบบ ขอสุภาพบุรุษดีไหมคะใครเอ่ย เห็นนะเอาใครล่ะ
ตึงตึงไม่เล่นนะตึง ตึง
ตีก่อนใครเอาเก้าอี้ออก
อ่า นี่
เทียต่อต่อต่อ ทำตลอดมาปี ว่าที่อยู่ว่า เอาครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเอาใหม่เลย เอาใหม่เลยนะอ่าพอแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะอ่ะ ลืมตาเลยนะหลายครั้งแล้วอ่า
รปช รุ่นสามทุกๆคนที่มาในวันนี้ รวมทั้งครอบครัวของพวกเราทุกคนที่อยู่ทางบ้าน ขอให้มีความสุข อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขในทุกๆวัน แข็งแรงแข็งแรง อายุยืนอายุยืนนะคะ ขอบคุณมาก ไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะนะคะโชคดีโชคดี
เออเอา
อ้าว ต้องหมุนไหมต้องหมุนตัวไหม
อ่าเดี๋ยวก่อน หมุนตัวก่อนสิบห้ารอบ
หมุนตัวหนึ่งหมุนตัวค่ะ
หมุนตัว
อ่าเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตีเลยค่ะ
ตีเลยอ่า
อ่าเดินตรงมาเลยค่ะ อ่าตรงมาเลย อ่าเดินมาเลยหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า ตีเลย อ่าหนึ่งรอบอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง
เอ้ยเราอย่าไปหลอกเขาเอออย่าเลย หมุนหมุนตัวก่อนครับหมุนตัวเออหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายเออ อย่าไปเชื่อคนข้างๆนะคุณอาวุธนะเชื่อไม่ได้ต้องเชื่อผมนะ อ่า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 อย่าไปเชื่อคนข้างๆอย่าไปเชื่อเชื่อผมเออเดินไปเออเฮ้ยเออเออเออนะ เออเอาเออ อ่า อย่างนี้ดำดำริไม่ต้องหมุนก็แล้วกันนะ ไม่ต้องหมุนยกผลประโยชน์ให้คนเดียว อ้าวค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ขาซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาเอาเออเอ้ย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  อ้าวหมุนหรือยังหมุนหรือยังหนึ่งรอบอะหมุนหรือยังเออหมุนซะก่อน เออ อ้าว เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หมุนต้องหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยแหม อุตส่าห์ลดรอบให้เหลือหมุนรอบเดียวแล้ว เออช่วยสิ โอ้โห หมุนโชว์ตัวหน่อยเออแหม สองสามสี่ห้าเอ๊ะ ไม่ตีหม้อซะหน่อยละ ฮะ เผื่อจะตีถูกนะตีไม่ยาก สาม สี่อย่าไปเชื่อเชื่อตัวเองมั่วแล้วมั่ว แหมอุตส่าห์ อ้าวเดินเอาซ้ายขวาอ้าวหนึ่งสอง อ้าวเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวกูบอกแล้วค่อยๆเดินเดินเดิน อ้าว
อ้าว เอาเลยเพลง อ้าวเขาคนวันเกิดเข้าไปไกลเลย
ที่รักรักแค่ไหน
แต่เพียงหัวใจก็ยอมได้
ไปอยู่กับพี่ทั้งคืนได้ไหม
จะอยู่ก็ได้ไม่ไร หวานใจ คู่กัน
กันให้ลืม
ไหนดอกไม้ไหน
เลย
พี่เอ๋ยจะมีอะไร
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
มองแต่สาว